Street on the bed สวัสดีค่ะ
เออว่ะชุดนอนจริง
ชุดนอน
ดูน่าสบาย
สบายมาก
เสร็จแล้วก็ขอเขากลับไปเลยเนี่ย
คือจริงๆมันเป็นชุดผู้ชายแต่ผู้ชายใส่ไม่ได้เลยสักสามคนคือแบบใส่ไม่เข้าอ่ะ
นี่คือผู้ชายเหรอ
โอ้มันชุดผู้ชายหนูก็เลยคิดว่ามันเป็นชุดผู้หญิงไม่ใช่หรอ
โอ้ยหน้าผู้ชายมั้ง
จริงๆมันเป็นชุดผู้ชาย
ดูตัวเสื้อมันเล็กอะ
มันเป็นชุดผู้ชายเขาเอาให้ผู้ชายใส่
ผู้ชายขนาดไหนเนี่ย
โอ้ยูนิเซ็กปะ
พี่ภูมิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าพี่ภูมิมาใส่ได้
อ๋อ
แต่ก็ใส่ไม่ได้
อ้าวเหรอ
ใส่แล้วเป็นชุดนอน ก็ใส่เป็นชุดนอนอะ
เออมันอาจจะ
แต่พออย่างนี้ก็เก๋ดี
เออมันก็ชุดนอนเนาะ โอ้ยุง
แล้วพี่สองใส่ชุดนอนได้ปะ
เอานี่จากใคร
พี่สอง
แต่ชื่อเป็นทิชา
อ้าวเห็นพี่สองมา
โอ้แต่พี่สอง standby แล้ว โอ้ยซ้อมไม่ได้คอนมา ลืมใช่ ไม่อ่านหนังสือจนแบบ พี่นางบอกว่า
เบลอ
ลืมว่าซ้อมหรือลืมว่าอะไร
ถึงแล้ว ถึงไหนวะ
ลืมไปซ้อม
ห้องซ้อมเนี่ย ตายโหง อาบน้ำเลยจ้ะ โอ้
เมื่อวานยังพูดอยู่เลย
ข้าวก็ยังไม่ได้กินห่อไปกินที่ห้อง ไปห่อกินบนรถให้แม่ขับมาส่งแล้วให้แม่มารับ โอ้ยสอบบอกว่า
ก็จบแล้วไง สอบเสร็จก็จบแล้วอย่างงี้
วันนี้สัมภาษณ์ เพจ English Fit and Firm ตอบสามคนแบบภาษาอังกฤษ
เอาเหรอ
ชื่อพี่ส้ม
นี่ไงละเขากินคลีนหรือเปล่ากินคลีน
ไม่ใช่
Fit and firm
อ๋อ ไม่มีอาหารเหรอ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเพจไม่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเพจออกกำลังกาย
English English
เออเออ
เหมือนออกกำลังกายด้วยภาษาอังกฤษเงี้ยเหรอ
ใช่แบบแข็งแรงไงภาษาอังกฤษแข็งแรงอะไรอย่างงี้
ไปฝึกกับเขาวะ
ไม่กล้าพูดเลย
เงียบค่ะเงียบ
หัวฟูไหมอะ
เดี๋ยว immigration ก็ต้องคุยอย่ามา
ฮะ
ไม่กล้าคุยอ่ะ
อะไรนะ
immigration ไปโน่นอ่ะ
เดี๋ยวก็ผ่านง่ายๆอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะก็ ชิโนก้าไม่มีใครรู้จักได้เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงก็ต้องพูดกับเขาไง
เออก็กล้าๆกลัวๆไม่เป็นไรหรอก
อันนี้มันออกสื่อไงกลัว เดี๋ยวมีคนมาอัดคลิปแล้ว
อะไรมัน
ใครดู
เอามาแบบเฮ้ยทำไมได้ทำอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเออ
ใครอ่ะ
เยอะแยะ เยอะแยะ อะไรพี่นิก
ช่วงนี้เหนื่อย
ไม่แล้วมองเนสแต่หัวจนเท้าแล้วก็ถอนหายใจคืออะไรวะ งงคือเห็นเนสแล้วเหนื่อยหรือว่าเหนื่อยจากการทำงาน
เหนื่อยจากการทำงาน
อ๋อโอเค ต้องชี้แจงด้วยไม่งั้นน่ะหนูงง
เห็นเน้นแล้วเหนื่อยเหรอพี่นิก
เหนื่อยใจ
นึกว่าเห็นเน้นแล้วหายเหนื่อย
อ๋อ
ทำไมอย่ามองบนดิ
พวกน้องครบทุกเส้นปะเนี่ย
สุขภาพแข็งแรงจะได้แบกชีสกลับมาให้เนทได้
ชี้จากไหน
อะไรหรอ
จะได้แบกชีสมาให้เนท
ว่าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงจะได้แบกชีสจากอิตาลีกลับมาให้
แบกชีสจากอิตาลี
อุ้ยจริงเหรอ
เนทได้
เอาจากวัวแท้เลยนะนมวัวแท้เลยนะ
พี่ตุ้มเราจะได้กินผักหอมอบชีส
ไม่วัวแท้ไม่ได้ต้องเป็นวัวที่กินหญ้าด้วย
อ๋อ
จริง
วัวที่ไหนกินเนื้อ
แล้ววัวไหนกินเนื้อวัวไปกินมังอ่ะ
ก็เป็นวัวกินหญ้า ไม่บางทีแบบกินอาหารแบบนั้นไง
เอาหั่นเม็ดนะเหรอ
อาหารวัว
เออต้องแบบวัวที่แบบปล่อยเลี้ยงตามสวน
ธรรมชาติ
ยาก
อย่างนั้นที่เมืองนอกเขามีเลยนะอย่างเช่นที่อังกฤษอ่ะเนี่ยก็ดูในซูเปอร์มันเขียนไว้เลยว่า
ออร์แกนิก
เนยที่ วัวกินหญ้า อันนั้นคือได้กินได้โอ้ยอะไรเนี่ย
นี่เราไปซื้อแล้วใช่ไหมเนี่ย
ในทริปนี่จะเขียนแต่อะไรนะ ที่หาซื้อของกินนะ
คิดอยู่ในทีสิจะทำอะไรดี ก็ถ่ายท่องเที่ยวไปแล้วกัน
ก็เนี่ยไปอังกฤษก็เก็บ
ก็นี่แหละ
อืม
จะถ่ายไหมเนาะจะได้ถ่ายไหมเนาะ
ขายอะไร
มัวแต่หนาวอยู่จะได้ถ่ายไหมเนาะ อุ้ยถ้าหนาวมากแล้วกล้องมันจะนั้นไหมอ่ะ
ไม่เกี่ยว
แบตหมดเร็วหน่อย
มันจะแข็งตัวไหมอ่ะแดดอ่ะ
ไม่
มันไม่ได้หนาวขนาดนั้น
เอาเข้าไมโครเวฟ
บ้า
มันไม่ได้หนาวแบบติดลบอ่ะ
มันไม่ใช่รัสเซียอะไรขนาดนั้นนะเว้ย
มันไม่ได้ติดลบขนาดนั้นแต่ว่าแบตมันหมดเร็วกว่าปกติ
เอาเหรอ
อืม
โอ้ยนี่เป็นคนขี้เกียจพกอะไร ต้องพก power bank ด้วยเหรอเนี่ย
เอาก็ต้องพกสิ
พกสิ
ไม่เป็นไรให้พี่ไอพกเลยค่อยชาร์จกับมัน
ไปแย่งกันไทยอีก
อย่าลืมเอาที่เปลี่ยนหัวปลั๊กไป
ปากอังกฤษ
เออว่ะ
สามอัน
ไม่มีอ่ะ มันเป็นยังไง
ไม่งั้นก็ปลั๊กเอาปลั๊กสาม
เป็น universal
เออ
ตัวแปลงไฟอะเหรอ
เป็นหัวสามอันอะอันใหญ่อะ
มีไหมวะ
ซื้ออันเดียวก็ได้เนี่ยก็พกไอเนี้ยปลั๊กสามตาไป
ที่ power buy มีไหม
มี
มี บอกเขาว่าอะไรอ่ะ
ก็หัวปลั๊ก
หัวปลั๊กอังกฤษค่ะเท่านั้นอะ
เอาทุกประเทศได้ไหมอ่ะเผื่อไปประเทศ
แล้วก็
ก็ universal อะ
อื่น
Universal Studio
โอ๊ย
ไปเลยค่ะ สิงคโปร์ ทำไมซ้อมเยอะจังทิปเปิลเอ็น
ซ้อมเต้นนะซ้อมร้อง ซ้อมเยอะสิ
แสดงว่ามันต้องเต้นจนแบบไฟลุกเลยใช่ไหมเนี่ย
ดูสภาพแต่ละคนแล้วกัน ทำไมอ่ะ
ที่จับภาพทันไหมเนี่ยตอนเต้นเนี่ย
พรุ่งนี้สอบแล้วอ่ะ เต้นจนไฟลุกเลยล่ะลุกไฟลุกเกลียวเลยล่ะเต้นทีลุกเป็นไฟ
Shape of You อะไรพี่ตุ้ม
ท่าของพี่ก่อไง
ท่าดู แล้ว
ท่าของพี่ก่อไง
เออ
อ๋อใน
อ๋อ มันจะไฟลุกเอาเตะขาสูง
แหวก
นี่พี่ตุ้มแกจะรีบไปดูเนทที่ลาดพร้าวก่อนนะเนี่ย
ก็เสียวมากอ่ะ
ก่อนบิน4 ทุ่ม
ที่ไหนสุวรรณภูมิหรือ
สุวรรณภูมิ
โห
ไม่ทันใช่ไหม
ไม่รู้สิ
เนทร้องทุ่มหนึ่งเลยเปล่า
พี่ดูทิปเปิลเอ็นทันอยู่นี่
ไม่ถามตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ย้ำตั้งแต่เมื่อวาน
ยังย้ำอยู่ย้ำอยู่
ใช่
ไม่ไปทิปเปิลเอ็นทันอยู่นี่
ไปงานศพบ่ายสอง
อ๋อก็ต้องไปตรง
ไม่ทัน
คิวแน่นมากเลยพี่ตุ้มเนี่ย
อืม เน้นร้องเร็วหรือร้องแบบยืดยืดอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอา ไม่อยากลา
ไม่รู้อ่ะ ดูสภาพจากที่เสร็จจากคอนก่อน
ก็
เปลี่ยนชุดไหมเนี่ย
เปลี่ยนไม่ทันมั้ง
ต้องเปลี่ยนสิ เอาไปเปลี่ยนนู่นแหละ ต้องใช้พลังงานเยอะแน่ๆเลยอ่ะคอนนั้นอ่ะ ใช่
อันไหนที่เยอะ
เอ้า
เมื่อวานยังดูรักกันอยู่เลยมันท้องเปล่า
ไม่กวาดขาเฉย อีกแล้วเหรอ
ไม่
ๆแมวก็เงี้ยแหละ
ลูกมันยังเล็กอยู่เลย
คลอดปุ๊บท้องปั๊บ
ก็ไม่ทำหมันมันก็อยู่อย่างนี้แหละ
ใช่3 เดือนคลอดมีใหม่
ไม่มีความเป็นผู้หญิง ไม่รักนวลสงวนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยนะไปที่ไหนก็ไป
มีความอิจฉาหรือเปล่าเนี่ย inner มา
ไปเลย ไหนอะผัวตัวเองอยู่ไหน หาไม่เจออีก
มันบอก
เลี้ยงลูกตัวคนเดียวเป็นชีวิตกันเนาะ
จำไม่ได้แล้วผัวคนไหน
จำไม่ได้หลายผัว
หาลูกก่อน
หาย เออเยอะจริงอะ
ผัวไม่รู้หาลูกก่อนแล้วกัน
ผัวมันเป็นลูกมันไหมอะ
เออลูกหายไปไหนเมื่อวานเนาะเกือบไปเลยอะอีตัวนั้นอะ
เนาะใจหายเลยอ่ะ
สามสี่ตัวใต้ท้องรถไงเข้าไปใต้ท้องรถไง
ไม่ที่ตัดหน้ารถพี่ตีอะอีมอไซค์อะ
มอไซค์อ่ะ
มันถูกเหยียบไหมอ่ะ
นิดเดียวเองอ่ะ
เกือบ
เกือบแค่ฟิตเดียวเองอะ
หนึ่ง
แค่เสี้ยวเสี้ยวเสี้ยวเลยอะ
ได้ยินเสียงกรีดละ
ไม่คือแบบมันแบบเห็นกับตาไงคือถ้ามันพลาดคือแบบต่อหน้าต่อตาหนูอะ
ลุ้นแบบโอ้โห
อะไรนะอ้อย รองเท้าไม่ใช่ของหนูค่ะ ค่ะอะไรสวยๆที่มันไม่ใช่ของหนูหรอก ยืมเข้ามา
เนยไม่ค่อยใส่สูงไง
อ๋อ เหมียวถ้า โอ้ทรมานตายเลยมันไม่มีแพลตฟอร์มอะ แต่สวย
อ๋อไม่ได้ยกไม่
ใช่แต่มันสวย
สวย
มันใส่ได้แค่แต่ถ่ายรูปแบบสวยๆแล้วก็
เดี๋ยวก็นั่งแล้ว
ถ้าใส่เดินจริงก็ตายอ่ะ
เอาทิปเปิลเอ็นไว้แข่งกันแต่งเงี้ย
โอ้โห
เต้นยังไง
เดินออกมาก็ล้มละ
คิดถึงแบบ
เอาบอกพี่นันใส่ดีกว่า
ไม่ได้แข่งกันเดินแบบ
เออ
ถ้าเจอแต่ละคนคงจะแบบ
แข่งกันเดินแบบ
พอพอพอไม่เอา
ไหนๆก็เคยประกวดมาแล้วพี่นัน บอกให้ใส่สวยมาก่อน
อื
เออ
ม
แปะ
น่าจะต้องเวทีเรียกสุดๆอะ นางแบบจีน
อ๋อ ลื่นไง
ได้
เข้าใจเขาเลยนะแบบ
ไม่พี่เขาใจตลอด
เนยก็เป็น
มันตลอดดีๆอ่ะ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้เล่นล้มเลย
ถ่าย
สุนทราภรณ์อะ
อุตส่าห์
นึกแล้วขำอ่ะ
ไม่ใช่จังหวะที่
อ๋อก็ล้มในบ้านไงลื่นในบ้านไง
หรอ
โอ้ยลื่นในบ้านโหดเกิน
เด็กๆอันนั้นไม่ได้ล้มปกติ
ไม่แต่ว่า
ถ้ายาวอ่ะคือ
อีนั้นน่ะสุภาพรอ่ะตลก
มันเรื่องปกติปกติของเนสอะที่เนสเดินล้มเดินล้มอะ
เขาจะลงบ่อยแต่ว่า
อันไหน
เดินสะดุดนู่นสะดุดนี่อะเรื่องปกติของเนสอยู่แล้วอะ
อ๋อ ปกติอยู่แล้วเหรอ
เนี่ย
จ้ะ
เหมือนเขาใหญ่อะ
อันนั้นมุก ใครจะเดินสะดุดนั้นมุก
เหรอ
แล้วแบบมีลมพัด
มุก มุกจริงๆ
มีลมพัดวูบ
พัดวูบ
อะไร เป็นมุก เอาไม่มีใครเชื่อ
ไม่มีใครเชื่อ
มุกจริงๆใครจะสะดุดหู
ลูกใหม่ทีย่าเต็มหัวเลย
อันนั้นทุ่มเททุ่มเทไงทุ่มเทเดี๋ยวคนกูคนไม่ขำ
อ๋อปุ๊บเหรอปุ๊บอะไรขึ้นมา
แต่นี่เหมือนจริงเดี๋ยวไม่เหมือนจริง
เออเดี๋ยวไม่เหมือนจริง นี่เนสเอง เดี๋ยวแม่มารับเหรอ
ใช่ พอพี่สอบก็เลยหาวหาวแล้ว เปล่าคนตากล้องเนี่ยหาวแล้วจะกินวิดีโออยู่แล้วนั่นน่ะ
ยังไม่หมดเลย
จะไปกินส้มตำ
เออหิว
กินยัง
เห็นเนสแล้วหิวเหรอ
ยัง เออหิว
ไม่มีแพ้
ออกอัลบั้ม
ซิงเกิลอัลบั้มใช่ปะ
แพง ความ
ยุนไปเมนด้วยอ่ะ
อะไรบ้างบ้าง
ใช่ ยุนก็จะไปดูคอนเสิร์ตด้วย
จ้า
ไปกันหลาย
เฮ้ยอยากไปจัง
ตัวเองอยู่ไหนล่ะตัวเองไปอังกฤษ
ลอนดอน
หลายอันเลยนะบิ๊กแบงก็ไม่ได้ดู
โหอย่าเศร้าอย่าเศร้า
มันมีถอดเสื้อมา
ดราม่าจุง
พุงพลึบเลยไม่น่าถอดเลยช็อตนั้นว่า
อืม
ทำไมหรอ
พี่เขา
ไม่รู้เรื่องเลย
ไงหรอ
บิ๊กแบงเหรอ
บิ๊กแบงมันจะมี
ไม่มีคอนไง Last Dance อะแล้วแบบแป๊บเดียวยังแบบคือประกาศเร็วมากอะ ที่เกาหลีอะประกาศเร็วมากแล้วคือแบบเราเตรียมตัวไม่ทันอะ
เล่นเลยอะเหรออืม
ไม่ทันเลย
ไปไม่ทัน ไปเหรอ
เตรียมตัวไม่ทันน้องอ้อยเสียง
แย่กว่าเดิม
โอ้
แย่กว่าเดิมวันเนี้ย
กินยาไหมเนี่ย
ไปแล้ววันนี้แม่ลาป่วย ไปกันแล้ว
บอกพรุ่งนี้พี่อาจจะไม่มานะบอกยังไม่เจอ
อ้อยอ่ะ
ก็ลาได้ทุกวันแหละงานไม่เยอะ
เออพรุ่งนี้ก็พักผ่อน
วันนี้ก็พักผ่อน
พรุ่งนี้ก็พักผ่อนมะรืนก็พักผ่อน
แต่วันเสาร์ต้องมาหาเนทเนทบอก
เห็นเนทก็หายแล้ว
เออ
จัดรายการที่18
วันเสาร์
วันเดียวเหรอ
ยับ
วันจันทร์
อัดเทปแล้วก็
สด
สดต่อ
ยาวไปยาวไป
ดีแล้ว 19จะได้
จัดกระเป๋าทั้งวัน
จัดกระเป๋าทั้งวัน
อันนี้คืออัดเทปเก็บไว้ปีใหม่เหรอ
โอ้มันไม่ควรจะจัดก่อนไปวันเดียววะ
อันนี้อัดเทปปี
นี่เป็นอย่างนี้แหละ
มีอะไรเอามากองไว้ก่อนแล้วก็
ไม่เป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้อัดเทป
ไม่เป็นไรแม่อยู่
อัดเทปปีใหม่หรืออัดเทป
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อัดเทปที่หายไป
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งว่าเนทไปอังกฤษเนี่ยก็จะบอกเขา
เอาแล้วเนทล่าเขาไปยังอ่ะ
ยัง
เอ้าไปบอกเขาดิ
เอา
จ้า ยับสมู ค่ะ Happy Birthday นะคะ ใช่ไหมคะ
อันไหนสะบัดใหม่
เดินดีๆเด้อ
เสาอยู่ข้าง
ต่ออยู่ข้าง ตกหลุม
แล้วก็แปะลง
ถ้าบอกชนก็เป็นมุก
เป็นมุกเป็นมุก
ส้นยิ่งเข็มส้นเข็มอยู่ แต่เหมือนได้นะมุกอะ
นี่เดินยากอ่ะ
หน้าตาตายดีไง
แต่มันสวยนะพี่เนสรองเท้าแบบนั้นอะ
มันสวยจริงแต่มันเดินยากจริงไม่สู้อ่ะ
ระวังลื่นเด้อ
กี่นิ้วอ่ะ
ไม่รู้แต่มันแบบหน้า
สาม น่าจะ 5 นิ้วอ่ะ
มันไง หน้ามันแอนอ่ะ
หน้ามันไม่ น่าจะ5 นิ้ว
หน้ามันเท
5 นิ้ว
สวยนะ